กวินจับดีๆนะครับ
จับดีๆค่ะ
วินครับ มาเล่นตัวอื่นดีกว่ามะ
เหมือนและชิงช้า
มาเล่นตัวนี้ไหมแม่พามาเล่นตัวนี้มา
เนี่ยน้องเอง
จับดีๆลงเองได้ใช่ไหม
ใช่
คุณครูให้โหนอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่โหนอย่างเงี้ย
เออโหนเหมือนพี่เหมยน่ะ มาเร็วมาเล่นตัวใหม่เร็วๆลงถูกทางไหมล่ะลูก น่ะน่ะเดี๋ยวแขนก็หัก
โอ้ เจ็บ
เจ็บใช่ไหมลงไม่ถูกไง เล่นแบบพี่เหมยน่ะ เห็นไหมพี่เหมยโหนแข็งแรงดูดิ
ขนาดหัวไม่แข็งเลย
โหนเหมือนพี่เหมยน่ะ คุณครูให้โหนแบบนั้น คุณครูไม่ได้ให้ปีน ยกขาขึ้นสิครับพี่วิน ทำเหมือนน้องบีมมาเห็นไหม อ่ะยกขาขึ้น เลื่อนไปอีก เอามือไปก้าวไปอีกมือนึง ไม่ต้องลงมา โอ้วินแข็งแรงจังเลย ใช่ไหม พี่เหมยอย่าพี่เหมยอย่าไกวแรง เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะตำชนน้องลูก มา มาเล่นตัวนี้ดีกว่ามะ นี่ ฝั่งนี้ ของเล่นที่โรงเรียน
ฝั่งนี้เยอะกว่า
อนุบาลสว่างแดนดิน วันนี้เด็กๆมาร่วมงานวันที่ สิบสาม ตุลา ก็เลยมารอคุณพ่อ ทำให้ได้มาเล่นของเล่นที่โรงเรียนกัน กวิน จับดีๆนะครับ
มันเล็กเกิน
ไม่ไปเล่นสไลเดอร์กับพี่เหมยเหรอ พี่วิน
อันนี้มันเล็ก
มันเล็กแล้วกวินจะตกนะ ถ้ากวินเล่นสูงๆแบบเนี้ย กวินต้องจับดีๆนะครับ
เออ แล้วก็แล้วก็
วันนี้วันหยุดค่ะ ไม่มีนักเรียนมาโรงเรียนนะคะ ทำให้เด็กๆได้มาเล่นสนามเด็กเล่นโดยไม่มีเพื่อนเลย
เอ้ย แม่มาทำไม่ได้อะ
แต่เจ้ากวินชอบปีนป่ายมาก
ดูนะ
แต่ว่าเดี๋ยวกวินก็ ก็จับดีๆนะครับ
แม่ดูนี่นะ แม่
ค่ะ ส่วนพี่เหมยเขาจะชอบโหนแบบเนี้ย
เออ
เหมยต้องโหนคนมือคนละข้างหรือเปล่าลูก อ๋อ นี่กวินชอบสไลเดอร์มากเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้กางเกงต้องเปื้อนแน่เลยเพราะว่าสไลเดอร์
เออ
มีแต่ฝุ่น
เออเจ็บ
ก็ ก็ตัวเองต้องระมัดระวังนะครับ
เออ เออไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บเหรอ
แม่ โอ้
น่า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 
ย
<laughs> คุณครูขอเด็กเล่นหน่อยนะคะ <laughs> แต่คุณครูมาแล้วลูก
โอ้ย
ครูมาแล้ว
ไม่จริงดิ
กวินมือหนึ่งกวินจับตรงนี้ จับตรงนี้ไว้ อีกข้างหนึ่งก็จับตัวนี้
เออ
มาเล่นกับพี่เหมยดีกว่าจะได้ไม่เป็นอันตรายเร็วๆ นี่ไง พี่เหมยเล่นชิงช้าตัวเนี้ย
มันจะมีเสียงเหมือน เหมือน